สวัสดีครับชาว Online Station ผมเฮโกเองครับ และตอนนี้การแข่งขัน League of Legends World Championship สองพันยี่สิบ ที่แข่งขันกันมาอย่างยาวนานถึง หนึ่ง เดือนเต็ม ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งแน่นอนว่ารอบชิงทั้งทีอะเนาะมันก็ต้องมีอะไรพิเศษหน่อยนึง ขึ้นชื่อว่าค่ายเพลงที่ทำเกมบังหน้าอย่าง Riot Games ทั้งที พิธีเปิดก็ต้องพิเศษหน่อย และปีนี้ก็มีเพลง More ของสาวๆ เค ดี เอ เพื่อย้อนรอยความปังในปี สองพันสิบแปด กันด้วย แต่ขอโทษครับ ซี จี ปีนี้พังมาก reaction ของผมตอนแรกที่อาคาลีขี่มอไซค์มาที่แบบโหอย่างเท่ ดูกตี้ burn ยางอินอาร์ตมาเลย แต่ว่าถอดหมวกเท่านั้นแหละ เอ๊ะทำไมมันฮาฮายิ่งพอไปถึงช็อตมีมประจำวันอย่างโมเดลของน้องไคสะ ที่โมเดลสามมิตินึกว่าหลุดออกมาจากยุคเครื่องเพย์สองจนน้องต้องโดนเอาไปแกงกันต่อในเน็ตยาวๆเลยนะฮะ แต่ยังไง main event ของงานนี้ก็คงหนีไม่พ้นรอบชิงชนะเลิศระหว่างซุนนิ่งและ DAMWON Gaming ที่ฝ่าฟันกันมาจนถึงแมตช์สุดท้ายได้ และเกมที่ออกมาไม่ได้จบแห้งๆแบบตบขาด สามศูนย์ เหมือน สอง ปีที่ผ่านมาแล้วด้วย มีจังหวะสะใจบวกกันมันซัดกันนัวให้ดูเยอะเลยล่ะฮะ ผมก็เลยอยากจะหยิบไฮไลท์ของแมตช์เนี้ยให้เพื่อนๆชาว Online Station ได้ดูกันสักหน่อยไปดูกันเลยครับ มาถึงเกมแรกก็เดือดกันเลย เกมนี้ถือเป็นเกมที่แลกหมัดกันมันมากเลยนะฮะ เพราะ DAMWON Gaming เป็นฝ่ายได้มังกรตัวที่ สี่ ไปแบบไวมาก แต่ซุนนิ่งเป็นฝ่ายที่มีเงินเยอะกว่า ได้คุม map แถมแชมเปี้ยนที่เลือกมายัง teamfight โหดซะด้วย ทำให้ตอน สามสิบ นาทีที่ Elder Dragon เกิดขึ้นมาเนี่ย ทั้ง สอง ทีมต้อง fight กันเพื่อแย่งจุดนั้นแน่นอนฮะ และถึงแม้ซุนนิ่งจะเป็นฝ่ายได้ Elder Dragon ไป แต่ DAMWON ใช้จังหวะชุลมุนตรงหน้า fight เก็บฝั่งซุนนิ่งไปได้ถึง สี่ คนเต็มๆทำให้เกมยังไม่จบจนสุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้ใน fight หลังจากนี้ฮะ
บินจะอ้อมหลังครับแต่วอร์ดเยอะเหลือเกินฮะดามวอน
ใช่เราไม่มีสแกนด้วยครับนั่นหมายความว่า DAMWON ทั้งทีมเห็น
โกดโกดโกดโอ้ยโกดเห็นซอดอาร์ตจะใส่ซอดอาร์ตก่อนครับแล้วซอดอาร์ตเข้ามาเปิดโกดครับจังหวะนี้สุชันบาลาตามไปบินตามมาแล้ว
เอาละโกโดน
shockwave ครับโอ้ยเบรกไม่ได้แล้วพยายามเข้าไปใส่โคนด้านหลังแล้วสต็อปวอตหยุดไม่ได้บินไม่ตายแล้วตายลงไปเป็น
ไม่ตาย
shutdown แต่เอลเดอร์ตกไปของซุนหนิงแล้วดูเหมือนว่าดาวอนอยากจะไล่ครับมาแล้วครับเคนสตาร์ฟอลลงมาครับโดนผลักกลับไปด้านหลังเคนยอนตามมาแพ้เจ้าเองเจอในจังหวะนี้
เอ้า โอ้ยแคนยอน
แล้วเองเจอยังรอดอยู่แล้ว shutdown ลงมาแล้วซอฟเอ็มจะมาตีใส่โชเบเกอร์โดนไขครับ
โอ้ยแคนยอนไม่ตายอยู่ซอฟเอ็มโดนลุมอยู่ตรงกลาง
แต่เกมแรกที่ว่าเดือดแล้วเนี่ย เกม สอง ก็เผ็ดร้อนไม่แพ้กันครับ แล้วช็อตไฮไลท์ของเกม สอง เนี่ยงานง่ายมากครับผมไม่ต้องคิดเลย ยังไงยังไงก็ต้องเป็นช็อตนี้อย่างแน่นอน การเปิด fight ของ DAMWON ที่โดนซุนนิ่งอ่านออกแล้วโดนหมัดสวนเข้าคางน็อกทันที แล้วหมัดเด็ดที่ว่าก็ต้องเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ pentakill แรกใน World Final โดยฟิโอราของบินนั่นเองครับ
แล้ว teleport ลงมากลางวงตอนนี้ครับบินลงมาโซลาเฟเบรกไปแล้วครับบินลงมาเจ้านูกุรินูกุริก็อึดอยู่เปิดกระเด็นคอไปครับไม่ให้นูกุริกลับครับแล้วเป็นการไขถอยไปเรื่อยๆนูกุริโดนไปครึ่งหลอดแล้วก็จะตายบินเข้ามาเกิดแค่นั้นด้านหลังซอฟเอ็มตามมาครับโดนเอ็กซอร์ไปแต่ว่าโดนเข้าไปจับโชเวเกอร์คนพยายามจะยิงอยู่แต่
โอ้คนเฟรหลบได้ เซนวิก
position ไม่ ได้เป็น
triple kill
triple kill แล้วบินไล่ตามต่อเจ้าเบลิวแล้วโดนลูดไปแล้วโกยกำลังจะตายจังหวะนี้เป็น quadra kill แล้วไปต่อเป็นจ้า pentakill ของบิน
quadra kill Pentakill Pentakill โดยฟิโอราของบินครับผม แล้วเป็น win แรกของเขาครับในการแข่งขันรอบ final นี้ครับสุหนิงเสมอหนึ่งต่อหนึ่งกับ DAMWON Gaming เสียงเชียร์กระหึ่มสนามที่จีนตอนนี้ฮะ
หลังจากที่ตีเสมอกันมาเป็นหนึ่งต่อหนึ่งแล้ว ทั้ง สอง ทีมก็ดูเหมือนจะยิ่งเครียดขึ้นไป เกมก็ยิ่งตึงขึ้นไป แต่ว่าเกม สาม เนี่ย คนที่ปลดล็อกให้กับทางทีมของเขาได้ ยังไงก็ต้องเป็น DAMWON top laner นูกุริที่หาจังหวะเข้าทำสวยๆ ให้กับทีมได้ครั้งแล้วครั้งเล่า กับ signature champion ที่เขาเล่นมาตลอดตั้งแต่ปีที่แล้วอย่างเคนเนนพาให้ทีมของเขาขึ้นนำอีกเป็นครั้งที่ สอง ในแมตช์นี้
แต่ว่าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับฮวนเฟงเหรอ
โอเจนมี position
วิ่งมาอย่างไวครับแล้วโอ้โห Slicing Maelstrom เข้าไปกลางวงฮวนเฟงตายเลยครับเอาครับศูนย์หนึ่งเข้าไปตี
บอล
Elder Dragon ก่อนในจังหวะนี้เซเดอร์วิกไปแล้วโกดอยู่ในมุมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หนูนูกุลี่อยากจะออกโดนทางเอ็กซ์เจพีสาดเข้ามาเหลือเหลือแค่ สองพันสี่ร้อยกระโดดเข้าไปแล้วไปเอาไม่ได้ครับ
ดามอต้องเปิดแล้ว
Elder ตกไปของซุนหนิงและจังหวะนี้ Slicing Maelstrom เข้าไปแองเจิลกำลังจะตายครับแล้วแองเจิลตายครับแล้วยังไงด้านหลังครับ
ดูกูเลยไม่ตาย แล้วโชเมเกอร์ก็ยังไม่สิบหกอ่ะ
จะไปจับซอสอาร์ตเลยครับโอ้ยซอสอาร์ตเอ็กซอสใส่เลยครับเดลี่ฟูลิตตามมาจะเก็บซับก่อนครับอาจจะต้องเสีย
อ๋อ
Slicing Maelstrom เลยนะเนี่ยถ้าจะเอาเนี่ย แล้วเข้ามาเปิดสวนครับแล้วแฟดเอาครับซอสอาร์ตแฟดเอาตาย
อ้าว
อุ้ยแรง
ดูกูเลย
แรงมาก
นี่หมวกแดงแล้วครับผมเพราะว่าทำไมถึงแรงขนาดนี้ฮะ
และในที่สุดซีรีส์นี้ก็จบลงในเกมที่ สี่ กับซุนนิ่งที่เหนียวมาตลอด สาม เกมที่ผ่านมา แต่ก็ถึงขีดจำกัดจนได้ฮะเพราะในเกมนี้เป็นฝั่ง DAMWON Gaming จากเกาหลีที่เหนือชั้นกว่าอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในการเล่น teamfight ที่เป็นจุดเด่นของซุนนิ่ง แต่เกมนี้พวกเขากลับเจอการกระจายตัวแล้วล่อซื้อด้วย objective จาก DAMWON สะกดซะอยู่หมัด ไม่ได้เล่น fight แบบที่ตัวเองถนัดต้องยอมปล่อยให้แชมป์หน้าใหม่จากเกาหลี พาถ้วยกลับบ้านไปให้แฟนๆของประเทศเขาได้ชื่นชมกันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากโดนแย่งไปถึง สอง ปีติดกัน และทำให้คำสาปชวดแชมป์แบบคาบ้าน ที่ใน สิบ ปีมีแค่ สอง ทีมเท่านั้นที่เจ้าภาพได้แชมป์ยังคงอยู่ต่อไป
โอ้โห headshot ทีเดียว
เออ
ซอฟเอ็มเกือบตายแกนสตาร์ฟอร์ตามมาครับแล้ว stun ไปเอซิโฮ
อันนี้ของจริง
เรียบร้อยครับโอ้ยหัวลั่นเลยฮะ
แต่บิน
แล้วเชนถังมาครับอุ้ยแล้วยังไงต่อด้านบนครับ
เอ้ยอุ้ยอุ้ย
แคนยอนจะไปเอาแองเจิลครับยื้อไปแล้วกระโดดหนีลงมาแล้วดูเหมือนว่าโดน
โซเมก็ตาย
บาลอนตียังรอดอยู่บินเลินตามครับและคอเดอะฟอร์สก็อตมาจากโฟไซเจอร์เจน้แฟดไปเบลิวรอจังหวะอยู่แคนยอนรอกระโดดเข้าไปดักตาด้านหลังจะยิงแองเจิลแล้วหลบถังไปได้แล้วบินตายแล้วโกนไล่ยิงทุกคนเหลือแองเจิลคนเดียวครับแล้วดึงโล่เกราะไปเป็น
โอ ย โอ้
Command Protect แต่ดามอนไม่สนใจแล้วดามอนไปตีบาลอนแล้วครับ
ไปเลยฮะ ไป headshot บาแล้วนะจอ
และ ไม่มีคอเดอะฟอร์สก็อตครับแต่โค้ชยิงระยะไกลมากเซียลิงชาร์จยกสองจังหวะนี้ตามเข้าไปเชนซีซีตายไปเลยครับสองคนหัวเฟงกับซอสอาร์ตแกนสตาร์ฟอร์ไปไหนครับไปดักหน้าครับแล้วเข้ามา
โอ้
Shockwave ก็ไม่ไหวครับเบลิวได้ไปหนึ่ง kill และแน่นอนครับว่าดาวอนจะปิดเกมนี้เหลือเพียงบินเพียงแค่คนเดียวกับซอฟเอ็มครับและเซียลิงชาร์จจะยกอีกครับแต่ว่าโค้ชจะแจก damage เรื่อยๆ
โอ้หาย
ยิงสองทีก็ตายแล้วครับโอ้ไม่น่าจะไหวแล้วนะฮะ
แคนยอนไม่ตายเลยด้วยครับผมมีการกด emote ดี อาร์ เอ็กซ์ ครับเพื่อเพื่อนเพื่อ แอล ซี เค กดซูหนิงใส่เพื่อเจนจี <laughs> โกดบอกทุกคนเราพาชัยชนะมาให้แอลซีเคแล้ว
ไปครับ ดาวบอลเกมมิ่ง
ดัมมอนเกมมิ่ง
World Champion ครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือไฮไลท์ในรอบ Grand Final ของ League of Legends World Championship สองพันยี่สิบ ที่พวกเราเอามาให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะ และพวกเราจะกลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ไม่ว่าจะมาในรูปแบบไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม พวกเราก็พยายามจะหาคอนเทนต์ฝั่ง e-sport แบบนี้แหละมาให้ชมกันอีกเรื่อยๆ ส่วนถ้าใครอยากจะดูคอนเทนต์แนวไหนของเกมอะไร มีข้อเสนอแนะแบบไหนก็ตาม อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้านล่างด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมเฮียโก้และ Online Station ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ